สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจกโปรโมชั่นค่ะ ทำสวยก่อนสงกรานต์กันนะคะ วันนี้นะคะก็ไปเจอหมอได้นะคะ ที่สาขาปิ่นเกล้านะคะสำหรับสมาชิกที่อยากทำสวยก่อนสงกรานต์นะคะทำเสร็จแล้วไม่ต้องพักฟื้นเลย ที่ร้านเรามีศัลยกรรมไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูกนะคะ เราก็มีเทคนิคเกาหลีค่ะ มีการตกแต่งปลาย มีเย็บ interdome นะคะ แล้วก็ซิลิโคนที่ใช้มีทั้งเกาหลี อเมริกา แล้วก็มีตัวเกรด platinum grade ของอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของศัลยกรรมตานะคะ เราก็มีการทำตา2ชั้น ยกกระชับแก้ไขตาตกนะคะ แล้วก็จัดแต่ง เขาเรียกว่าจัดแต่งชั้นตาค่ะ ให้ดูสวยแล้วก็ดูหวานขึ้นนะคะ ก็ มีศัลยกรรมทุกอย่างเลย รวมถึงการผ่าตัดตกแต่งคางค่ะ เพื่อทำให้ใบหน้าเนี่ยดูยาวแล้วก็ดูเรียวมากขึ้นนะคะ เราก็จะมีการศัลยกรรมตกแต่งเสริมคางด้วยนะคะ ซิลิโคนที่ใช้ก็มีทั้งเกาหลีแล้วก็อเมริกานะคะ สมาชิกก็เข้ามาดูได้ แต่ถ้าใครไม่อยากที่จะผ่าตัดนะคะ เราก็มีการฉีดไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์นะคะ ก็จะเป็น hyaluronic acid นะคะ เพื่อเติมเต็ม เรามีโปรโมชั่นของ Neuramis ค่ะ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สาขารามอินทราเราเปิดใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามีแจกนะคะสำหรับสมาชิกที่รับบริการตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปนะคะ เรามีฟรีสเต็มเซลล์ให้กับสมาชิก 2 เข็มที่สาขารามอินทราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ารับบริการตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไปได้ฟรีนะคะสเต็มเซลล์ 4 เข็มนะคะ สวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะ คุณ แก้มยุ้ยนะคะ ก็สาขาที่มีคุณหมอเข้าของอทิตาคลินิก เราทำเป็นเทคนิคเดียวกันค่ะ เรามีการ train เป็นเทคนิคเดียวกัน ระบบเดียวกันทั้งหมดนะคะทำสวยค่ะ คุณหมอที่ไปประจำสาขามีความรู้ความสามารถนะคะ แล้วก็ ทำออกมาได้สวยมั่นใจได้เลยนะคะ ก็ ต้องการแบบไหน ต้องการรับบริการในประเภทใดนะคะ ก็สามารถเข้าไปปรึกษาแพทย์ได้นะคะ แล้วก็ ให้แพทย์ช่วยแนะนำได้ค่ะ มั่นใจได้นะคะทำไปก็คือสวยเหมือนกัน แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้นเหมือนกันเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยของแถมได้เยอะกว่าปกติด้วยนะคะ จะมีของแถมพิเศษแจกให้ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เราก็จะมาต่อกันที่โปรโมชั่นนะคะ เราจะมาแจกโปรโมชั่นกันแล้วนะคะ ก็เรามีโปรแกรมค่ะ Botox นะคะ 50 unit เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าที่อทิตาคลินิกเราใช้ของแท้ทั้งหมดนะคะ ก็ติดตามได้บนเพจของเรานะคะ ก็ล่าสุดก็ไปรับรางวัลนะคะ Hugel Botox เกาหลี เป็นโบท็อกที่พูดง่ายๆว่ากระตุ้นให้ผิวเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้ด้วย ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้นนะคะ 2,500 บาทเท่านั้น คนไข้ก็สวยได้แล้ว 50 unit นะคะ 100 unit เพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ 5,000 บาทก็ฉีดได้ทั่วหน้าแล้วนะคะ แล้วก็เรามีของแถมให้สมาชิกด้วยอีก 6 รายการเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะว่าของแถมแน่นนะคะ แน่นเลยนะคะ อ่ะฟิลเลอร์ใต้ตานะคะ ก็มีตั้งแต่ Neuramis ค่ะ 5,000 บาท Nano Lift นะคะ 5,000 บาท Nano Lift เป็นอะไรนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมการเติมเต็มค่ะ พร้อมกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากการฉีด hyaluronic acid อย่างเดียวนะคะ โดยที่โมเลกุลของไหม PCL เนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็มีอายุยาวนานนะคะ อยู่ได้ยาวนาน 1-3 ปีเลยทีเดียวนะคะ ก็สมาชิกที่สนใจเติมเต็มพร้อมยกกระชับ ก็ฉีดเป็น Nano Lift ได้ราคาเบาๆ แค่ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะ สวย 5,000 ก็มานะคะ แล้วก็ใครที่สะดวกย่านปิ่นเกล้าก็มาเจอหมอได้นะคะ วันนี้นะคะที่ปิ่นเกล้านะคะ ส่วนใครที่สะดวกสยามนะคะ ก็เข้าไปที่สยามสแควร์ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เรามีโปรแกรม drip วิตามินค่ะ ลดกระหน่ำจาก 2,500 บาท เหลือเพียง 500 บาทเท่านั้นนะคะ สวยกันก่อนปีใหม่จ้า เรามาบำรุงผิวให้สวยขาวใสก่อนที่เราจะไปเที่ยวสงกรานต์พูดผิดนะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ ปีใหม่ไทยนะ ทีนี้นะคะเรามีนอกจากโปรแกรมฉีดผิวแล้วเราก็มีโปรแกรมร้อยไหมค่ะ โปรแกรมร้อยไหมนะคะ ก็จะมีร้อยไหม BlueRose ได้ 4 เส้นเลย 4 เส้นนะคะ 4 เส้นนะคะ 4 เส้นได้ 5,000 บาทเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าราคาโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็มีร้อยไหมจัดกรอบหน้าเขาเรียกว่า MiniFaceLift ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกึ่งถาวรนะคะ ก็ราคา 2 แนวค่ะ เราคิดเป็นแนวแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแนวที่ใหญ่มากนะคะ ก็ 5,000 บาทเท่านั้น 5,000 บาทก็สวยได้นะคะ แล้วก็ส่วนใครที่มีขนาดใบหน้าที่อ้วนค่ะ เรามีตัวใหม่นะคะ ก็จะเป็นตัวไลโปค่ะ ไหมสลายไขมันนะคะ ก็ 5,000 บาทได้ 4 เส้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ข้อดีก็คือนอกจากจะสลายไขมันแล้วนะคะ ช่วยในเรื่องสลายไขมันมีผลอยู่ได้ยาวนาน 6 เดือนถึง 1 ปีนะคะ 2 ก็คือช่วยในเรื่องของการยกกระชับด้วยนะคะ นอกจากจะผอมเพรียวยังยกกระชับไปอีกนะคะ ก็เป็นโปรแกรมดีๆ ที่เรามีมาแนะนำนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ เราจะมีของแถมเบิ้ลให้ด้วยนะคะ วันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทยของเรานะคะ เราก็ มีโปรแกรมเบิ้ลให้อีกนะคะ ของแถมนะคะ เมื่อรับบริการ 10,000 บาทนะคะ จะได้พลาเซนต้าฟรีเพิ่ม 1 เข็มนะคะ 20,000 บาทนะคะ จะได้ฟรีสเต็มเซลล์เพิ่ม 1 เข็มนะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกที่โอนจองโปรใด ๆ ก็แล้วแต่ยังไม่ต้องเลือกโปรก็ได้แค่โอนจองนะคะ ทุกแพ็กเกจนะคะ เมื่อรับบริการตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไปจะได้ฟรีนะคะสเต็มเซลล์ 2 เข็มนะคะ เห็นไหมคะว่าโปรแกรมคุ้มมาก โอนจองแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ จะได้ฟรีสเต็มเซลล์ 2 เข็มเลย เห็นไหมคะว่าแพ็กเกจดีๆมาตึมนะคะ แล้วก็เรามีฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดใต้ตาจะมี Restylane Vital Light นะคะ ก็เป็นของสวีเดนค่ะ 7,999 บาทเท่านั้น เห็นไหมคะว่าราคาเบา ฉีดสวยไม่เป็นก้อนใต้ตาแน่นอนนะคะ แล้วก็จะฝากเรื่องของการร้อยไหมด้วยนะคะ ล่าสุดนะคะ เราก็จะเจอเคสที่ไปร้อยไหมที่คลินิกอื่นมา แล้วมีปัญหาคือเป็นแผลเป็นค่ะ ล่าสุดมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นแผลเป็นจากการร้อยไหมก็มีมาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆระวังในเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ บวมเยอะนะคะ โปรไขมันหน้าเด็กเรามีนะคะ เฉพาะจุดเริ่มต้นที่ 15,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นเหมาทั่วหน้า 19,999 บาท เราใส่ตัว growth factor ด้วยนะคะ คุณดาวเหนือบอกว่าสวยเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่บวมไม่ช้ำกลับมาตื่นมาสวยเลยขอบคุณนะคะ คุณดาวเหนือนะคะ คุณดาวเหนือเข้ามา confirm นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ใครที่อยากเข้ามาทำสวยก่อนปีก่อนสงกรานต์เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าทำแล้วจะไปเที่ยวไม่ได้ มาทำที่นี่ไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้นไปเที่ยวได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ หมอเข้าที่ปิ่นเกล้านะคะ แล้วคุณหมอของเรานะคะ ทุกสาขาเก่งทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะคะทำออกมาสวยเหมือนกันทุกคน เพราะว่าเรา train เป็นระบบเดียวกัน แล้วเราก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมด ตรวจสอบได้จากบริษัทนะคะ เราจะมีบริษัทที่ ส่งฟิลเลอร์ให้เราก็จะมี Restylane ค่ะ เพื่อนๆโทรเข้าไปได้เลยนะคะ Restylane นะคะ บริษัทที่มาเก็บเงินของเราก็จะเป็นบริษัท ซูลิกนะคะซูลิกฟาร์มาไปเช็คโค้ดได้อธิตาคลินิกนะคะ แล้วก็ของ Allergan นะคะ ก็จะมีทั้ง Botox Allergan ที่เราโชว์ไปแล้วเมื่อวันก่อนนะคะ แล้วก็มีฟิลเลอร์ของ Juvederm นะคะ ก็เช็คได้ที่ Allergan Thailand ค่ะ มีหลายคนไม่มั่นใจโทรเข้าไปเช็คโค้ดเราก่อนได้นะคะ ก็เพื่อนๆสบายใจได้ ตรวจสอบได้หมดนะคะ มีความโปร่งแสงโปร่งใสในการให้บริการและการตรวจรักษานะคะ แล้วก็รางวัลเนี่ยเราได้รับเป็นประจำต่อเนื่องทุกปีนะคะ จะโชว์รางวัลให้ดูด้วยนะคะ เห็นไหมคะ คุณกวางบอกว่าทำฟิลเลอร์ใต้ตาสวยจริงๆค่ะ เห็นไหมคะว่า มาทำที่นี่นะคะ สวยทุกคนนะคะ แล้วก็ที่คลินิกเรานะคะ อยู่ริมถนนใหญ่นะคะ ตรงปิ่นเกล้า อยู่ตรงคำเขาเรียกว่าอยู่ตรงถนนบรมนะคะ อยู่ติดกับคอนโดลุมพินีเพลสปิ่นเกล้านะคะ นี่นะคะ จะถึงคลินิกของเราแล้วนะคะ นี่นะคะ พอเลยจากคอนโดมานะคะ เราก็จะเจอคลินิกค่ะอธิตาคลินิกนะคะ นี่เลยอยู่ริมถนนนะคะ นี่เห็นไหมคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ไปเรียกเด็กมารับ อึ๊บ วันนี้รถเล็กนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อทิตาคลินิกนะคะ เห็นนะคะร้านเราอยู่ริมถนนค่ะ หนูออกไปเอาของในรถค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงในคลินิกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคนไข้ เดี๋ยวเราจะต้องมาโชว์รางวัลกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 เดี๋ยวเราจะต้องมาโชว์รางวัลให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะ รางวัลเยอะเวอร์นะคะ นี่เลย อ๋อ กลับกล้องง่ายกว่า นี่นะคะ รางวัลเราได้ต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีค่ะ เยอะจัดเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าที่นี่เราจะใช้ของปลอม นี่เป็น certificate ของ นาโบตะ จัดโปรอยู่นะคะ ก็ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหมอเองนะคะ อดีตชาติ <laughs> นี่นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ตัวอย่างกล่องขวดของ Allergan นะคะ แล้วก็มีตัวอย่างโชว์เยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ได้รางวัลทุกปีอะค่ะ อันนี้ฉีดเล่นๆนะคะ คนไข้ ถ้าฉีดจริงจังนี่น่าจะเยอะอะค่ะ รางวัลเยอะกว่านี้นะคะ อันนี้คือเป็นคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ต้องเลี้ยงลูกด้วย ทำงานด้วย ก็เลยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลาทำจริงจังนะคะ <laughs> คนไข้บอกขำอีกแล้วนะคะ คนไข้คุณแบมบี้บอกว่าไปทำมาแล้วค่ะ หน้ายกจริงนะคะ อยากทำฟิลเลอร์ใต้ตาต่อนะคะ มาทำได้เลยนะคะ ก็โปรโมชั่นเยอะเลยนะคะ แล้วก็ฝากอทิตาคลินิกด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับสมาชิกนะคะ ที่กำลังดูรีวิวอยู่นะคะ ติดตามหมอได้นะคะ บน YouTube นะคะ YouTube นี่รีวิวเยอะจริงนะคะ แล้วก็ ไปติดตามหมอนะคะ เขาเรียกกดติดตามให้ด้วยนะคะ Subscribe ให้ด้วย แล้วก็ คุณนิชานะคะ 100ขั้นต่ำก็2เส้นนะคะ เริ่มต้นที่2เส้น 5,000 บาทก่อนเลยนะคะ สำหรับสมาชิกที่อยากเข้ามาลองรับบริการดูนะคะ ก็ลองมา ดูนะคะ มาจัดโครงหน้าดู แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรแกรมใหม่ล่าสุดนะคะ ก็คือดึงยกหน้าโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะ โปรแกรมนี้เนี่ยเราจะใช้วัสดุที่ค่อนข้างพรีเมียมมาก แล้วก็ได้ผลเป็นถาวรนะคะ ใบหน้าของคนไข้ก็จะยกกระชับ แล้วก็ดูสวยขึ้นแบบเป็นถาวรเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่เรามาใหม่นะคะ ใครที่อยากปรับรูปหน้าก็ดูรีวิวก่อนนะคะ แล้วก็ที่ล่าสุดก็จะมี นางงามนะคะ ให้ความมั่นใจนะคะ มาปรับรูปหน้าที่อทิตาคลินิกนะคะ ติดตามหมอได้นะคะ เพื่อนๆก็ติดตามดูรีวิวได้ แล้วก็ล่าสุดเราก็มีรีวิวไลฟ์สดเป็นเคสทำตานะคะ รีวิวเราเยอะ แล้วก็รีวิวคนไข้เราของจริงทั้งหมดนะคะ คนไข้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอก ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก็ใช้ของแท้ทั้งหมดนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกอีกเหมือนกันนะคะ ก็ โชว์นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ โบท็อกนะคะ ก็ของแท้ทั้งหมดนะคะ ฮูเกลเราก็ได้รางวัลนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอารูปรับรางวัลมาโชว์อีกเหมือนกันนะคะ ก็วันนี้หมอลาไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากปรับรูปหน้าทำสวยก็แวะมาทำสวยได้นะคะ บ๊ายบายนะคะ